ประโยชน์และโทษของน้ำมะพร้าวค่ะ ประโยชน์ที่คนทั่วไปรู้จักกันดีก็คือช่วยดับร้อนในร่างกายค่ะ ช่วยลดอาการร้อนในเนื่องจากมะพร้าวถือเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 2 ต้านสารอนุมูลอิสระตัวการที่จะนำไปสู่โรคร้ายแรงอื่นๆได้ เช่น โรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดแดง เนื่องจากในน้ำมะพร้าวนั้นมีสารที่สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้ เช่น วิตามิน B วิตามิน B2 และวิตามิน C ค่ะ ข้อ 3 ช่วยป้องกันอาการภาวะขาดน้ำได้ค่ะ เนื่องจากน้ำมะพร้าวนั้นชดเชยการสูญเสียน้ำหลังออกกำลังกายได้ เหมาะกับผู้ที่ชอบออกกำลังกายเป็นเวลานาน ออกกำลังกายในที่แจ้ง นักกีฬาหรือผู้ที่ขาดน้ำจากท้องเสีย น้ำมะพร้าวสามารถใช้ทดแทนน้ำเกลือแร่ได้เลยค่ะ ช่วยลดอาการขาดน้ำ ช่วยให้มีพลังงาน ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูตัวเองได้เร็ว ข้อ 4 ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นและยังมีอิลาสติน จึงเป็นตัวทำให้ผิวหนังของเรามีความยืดหยุ่น อิลาสตินยังเป็นโครงสร้างสำคัญที่ยึดให้เซลล์ผิวเรียงตัวอย่างเหมาะสม ประโยชน์ของอิลาสตินยังช่วยป้องกันภาวะโรคกระดูกพรุนอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 5 ช่วยบรรเทาเบาหวานได้น้ำมะพร้าวเป็นแหล่งของแมกนีเซียม ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายกระตุ้นหรือเพิ่มการตอบสนองอินซูลิน และยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วยค่ะ ชะลอหรือป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ ความจำเสื่อมได้ค่ะ ในผู้หญิงการดื่มน้ำมะพร้าวหลังมีประจำเดือน จะช่วยฟื้นฟูร่างกายหลังเสียเลือดจำนวนมาก ช่วยให้ร่างกายกลับมาสดใสแข็งแรงสุขภาพดีด้วยค่ะ ข้อที่ 8 ช่วยบำรุงกำลังทางเพศได้ในส่วนของผู้ชาย ช่วยเพิ่มระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนด้วยค่ะ และยังมีแมงกานีส โพแทสเซียม วิตามินอื่นๆที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งเป็นองค์ประกอบในการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ และการแข็งตัวของอวัยวะเพศชายได้ดีด้วยค่ะ การดื่มน้ำมะพร้าวในผู้หญิงนั้น จะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลมากยิ่งขึ้น เนื่องจากพบฮอร์โมนไฟโตเอสโตรเจนซึ่งมีความคล้ายคลึงกับฮอร์โมนของเพศหญิงค่ะ ข้อที่ 9 ช่วยแก้อาการคลื่นไส้อาเจียน ด้วยการใช้มะนาว1ซีก บีบผสมกับน้ำมะพร้าวอ่อนแล้วดื่มค่ะ นอกจากประโยชน์แล้วเรามีข้อควรระวังด้วยนะคะ แนะนำว่าผู้ที่จะดื่มน้ำมะพร้าวควรเลือกมะพร้าวอ่อน ไม่เกิน 9 เดือนเท่านั้น ซึ่งหากเป็นมะพร้าวแก่คุณค่าและสารอาหารจะถูกดูดซึมไปยังเนื้อมะพร้าว การดื่มน้ำมะพร้าวก็อาจจะได้รับสารอาหารไม่เต็มที่ ซึ่งการกินเนื้อมะพร้าวในปริมาณมากก็อาจส่งผลต่อระดับไขมันในเลือด หรือได้รับโซเดียมที่ค่อนข้างมากด้วย สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว น้ำมะพร้าวไม่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคไต เนื่องจากในน้ำมะพร้าวนั้นมีสารที่ช่วยขับปัสสาวะ ซึ่งถ้าหากร่างกายขับปัสสาวะมาบ่อยๆ หรือมากเกินไป อาจทำให้ร่างกายขาดน้ำ ซึ่งอันตรายต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคไต อาจจะหัวใจวายได้ จึงไม่ควรดื่มเกินสัปดาห์ละ 2 ลูกค่ะ หรือปรึกษาแพทย์ก่อนจะดีที่สุดค่ะ และน้ำมะพร้าวยังไม่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานด้วยค่ะ แม้ในน้ำมะพร้าวจะมีน้ำตาลในปริมาณน้อย แต่อย่าลืมว่ายังมีคาร์โบไฮเดรตโดยเป็นที่รู้กันว่าคาร์โบไฮเดรตนั้นมีความสามารถในการย่อยเป็นน้ำตาลได้ ดังนั้นไม่ควรดื่มเยอะมากจนเกินไป หรือควรปรึกษาแพทย์ก่อนดีที่สุดค่ะ และในผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ เช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะ เนื่องจากในน้ำมะพร้าวนั้นมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง อาจจะไปสร้างปัญหาเกี่ยวกับหัวใจได้ ควรดื่มไม่เกิน 1-2 ลูกต่อสัปดาห์ค่ะ สำหรับบุคคลทั่วไปเราแนะนำให้ดื่มไม่เกินวันละ 1 ลูกต่อวันค่ะ